ความกว้างของบออยู่สำหรับอยู่ฟาร์มเฮานี่ประมาณ ห้าคูณยี่สิบห้าเมตร
ห้าคูณยี่สิบห้า
กว้างห่าง ครับ
อ๋อ ไม่รักนี่ห่างกันจักเมตรจ้ะ
ไม่รักห่างกันสี่เมตร
สี่เมตร
ไม่เลยมากันสี่เมตรก็ดึงลวด
สี่เมตรสี่เมตร ค่ะ
ขุดขุดสิบสิบเส้น
อืม ขุดเพื่อให้
เพื่อฝังแยง
ฝังแยงนะคะ โอเค ฝังแยงแบบนี้จ้ะ
ครับฝังแยงแล้วเขาดึงลวดด้วยครับนะ
อ่ะ
การดึงลวด เอาขึ้นมาเม็ดหนึ่ง
มีลวด ลวดขึงไป
เขาใส่ตะปูคัดเอา
อันนี้ใช่
ง่ายๆอันนี้ลวดครับ
อ่ะ ลวด ดึงให้ดู
นี่ลวดครับ
เนี่ย ลวด ขึงให้ตึง
ครับ ตะไคร้เขียวเขานี่เม็ดยี่สิบเส้น
ตึง อืม
ความสูง
หนึ่งเมตรยี่สิบ ฝังลงดินจักเส้น
ฝังลงดินสิบเส้น
วางสิบเส้นนะจ๊ะ
นอนไปข้างข้างอีกสิบเส้น
อืม
ขึ้นมาเม็ดหนึ่งพอ
อันนี้บ่อเพื่อรอสำหรับ
เสร็จแล้ว บ่อเพาะ
บ่อเพาะผัก
เอาแม่พันธุ์มาไข่หรือเลี้ยงลูกออดอยู่กับหมีเลย
อืม อันนี้บ่อที่เสร็จแล้วประมาณเกือบยี่สิบบ่อ
บ่อที่เสร็จแล้วครับ ครับ
ทั้งพ่อแม่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อ่า
บ่อทั้งหมดมันใช้อยู่ประมาณห้าสิบบ่อ
อ๋อ ห้าสิบบ่ออันนี้กำลังเริ่มทำฝั่งนี้
ทั้งเลี้ยงกบทั้งเลี้ยงเหือก ครับ
จ้ะ
แล้วก็เริ่มทำไปเรื่อยๆวิธีเฮ็ดง่ายๆลงทุนต่ำครับ
อืม ลงทุนต่ำ
ก็แค่สองไม้ สองไม้กับหกร้อยบาท กับลวดอีกสองกิโล
ผาแยง อืม
กับ แค่นี้ครับบ่ลงทุนหลาย
ค่ะ
ต่ำที่สุด